สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตสภาวะอากาศของประเทศไทยและก็เส้นทางฝนกันนะครับในวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2565 นะครับ ไปดูรายละเอียดกันเลยครับพี่น้องไม่ต้องเสียเวลาครับ ตามฟอร์มครับ จากภาพที่พี่น้องเห็นนั้นด้านซ้ายมือเป็นทิศทางของลมล่างมรสุมพัดหอบไอน้ำนะความชื้น พัดหอบไอน้ำความชื้นเข้ามาเติมในประเทศไทยของเรานะฮะโดยเขาก็พัดสูงระดับฐานเมฆฝนก็คือ 1,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนั่นเองฮะ วันเสาร์นี้พัดอ่อนลงจากเมื่อวานฮะวันนี้พัดอ่อนลงด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางตามพื้นสเกลสี มีสีเขียวเป็นส่วนใหญ่นะฮะมีสีฟ้าแจมนิดหน่อยนะนั่นคือปานกลางระดับอ่อนปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคนะฮะ เหนืออีสานกลาง ตะวันออกและก็ภาคใต้ของเรานะฮะตามลูกศรสีดำเห็นไหมครับโดยมีลมพัดสอบสีดำลูกศรสีดำนั้นพัดสอบขึ้นไปเพราะว่ายังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำในเวียดนามตอนบนนั่นเอง แต่พี่น้องดูสิครับวันนี้ทรงลมดีทีเดียวนะฮะพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้แบบเอียงเฉียงขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าทรงยอดนิยมฮะ ทรงหลบเหลี่ยมเขาตะนาวศรีนั่นเองนะถ้าเป็นปกติทรงแบบนี้จะเป็นไงครับพี่น้องก็จะทำให้อากาศยกตัวง่ายจ่ายฝนดีในหลายพื้นที่แต่วันนี้หาเป็นเช่นนั้นไม่นะเพราะอะไรล่ะครับเดี๋ยวมีคำตอบจากลมคู่ขนานหรือลมบนนั่นเองครับ โดยที่ทุกท่านดูด้านล่างนะของประเทศไทยนิดหนึ่งนะครับพี่น้องนะฮะผมเอาภาพ โมเดลความกดอากาศมาให้ดูก็จะเห็นว่ามีลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะทิ่มทะลุขึ้นมาเป็นบางส่วนฮะ ซึ่งเขาก็ทะลุมาจากขั้วโลกใต้เป็นบางส่วนทำให้ด้านล่างของประเทศไทยวันนี้ก็จะอากาศแห้งหนักจมนะฮะอากาศจะเย็นในวันนี้ ในขณะที่ด้านขวามือเป็น ภาพถัดไปนะด้านขวามือก็เป็นแนวพัดของคลื่นกระแสลมบนนะหอบเมฆฝนที่สร้างขึ้นนะฮะ ไปตกในพื้นที่ต่างๆนะเวลาเขาพัดผ่านที่ไหนก็จะเอาฝนไปตกโดยที่ทุกท่านก็จะเห็นว่าลมบนในวันนี้นะครับ พัดเป็นแพใหญ่มาจากไหนฮะจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเลยฮะทางแปซิฟิกด้านบนจากนั้นก็พัดตวัดเป็นลมใต้ฮะ พัดตวัดเป็นลมใต้โค้งเลาะฮะด้านซ้ายของประเทศไทยของเราแล้วก็วกขวาหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะเป็นอะไรครับเขาเรียกว่าวงนี้ก็คือวงแอนตี้ไซโคลนิกฮะครอบปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยไว้บางส่วนนะฮะตามลูกศรและวงกลมสีเหลืองที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ อันนี้พี่น้องเข้าใจกันดีนะหลายท่านหรือบางท่านติดตามใหม่ก็พอจะทราบดีแต่เอาอธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือทรงลมที่หมุนวนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยหมุนไปทางเนี้ยผมทำตัวอย่างไว้มักจะทำให้อากาศยกตัวดีนะฮะทรงลมแบบนี้มีฝนหากหมุนทวนเข็มนาฬิกาแรงๆขึ้นนะฮะหมุนแรงก็จะทำให้อะไรฮะ กลายเป็นหย่อมโลและก็พายุหมุนเขตร้อนในที่สุด หรือที่เราเรียกว่าวงไซโคนิกนั่นเองนะฮะ แต่ในทางกลับกันนะฮะกลับกันหากหมุนไม่ข้างหนึ่งฮะก็คือ นั่นก็คือด้านขวามือตามเข็มนาฬิกาทรงลมแบบนี้มักก็จะทำให้อะไรฮะอากาศนั้นวนออกจากศูนย์กลางฮะอากาศก็จะกดจมยกตัวขึ้นยากนะแห้งและก็เย็นฮะ มันก็คืออะไรอะที่เราเห็นตัว S เนี่ยมันก็คือลมหนาวหรือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนั่นเองนะฮะพอเข้าใจไหมฮะถ้าดูทรงลมถ้าวนขวาเนี่ยโหไม่มีฝนนะถ้าวนซ้ายฝนแรงนะฮะจำกันง่ายๆดังนั้นเมื่อทิศทางต้นแบบการเคลื่อนที่ของลมคู่ขนานนั่น ก็คือลมล่างและลมบนที่ปกคลุมประเทศไทยของเราในวันนี้เป็นลักษณะเช่นนี้ฮะก็จะมีผลทำให้ภาคต่างๆของประเทศไทยเป็นดังนี้นะครับภาคเหนือก็ยังคงมีฝน ตกได้นะฮะในวันนี้พี่น้อง40% ถึง 60%ของพื้นที่นะฮะจากแนวลมล่างเติมความชื้นและพัดปาดขึ้นไปสารสัมพันธ์ฮะและลมบนก็คือพัดปาดขึ้นไปสารสัมพันธ์สอดคล้องกันในทิศทางของพื้นลมทั้งสองนะฮะตามลูกศรสีดำและสีเหลืองโดยจะยังคงมีปริมาณฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนนะฮะลำปางตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรและพิจิตรนะครับฝนก็ไม่ได้มากมายฮะก็ตกตามปกติแล้วครับไม่พายุมันไปแล้วครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานฮะวันนี้จะมีฝนลดลงฮะเหลือ10% ถึง 20%ของพื้นที่ฮะจากอะไรครับจากที่อธิบายไปด้านบนก็คือจากอิทธิพลของแนวลมแอนตี้ไซโคนิกครอบไว้ทางด้านล่างนั่นเองนะฮะ มันก็ทำให้อากาศกดจมแห้งยกตัวยากฮะแต่ก็ยังคงมีฝนตกส่วนใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดทางด้านอีสานตอนบนนะฮะเนื่องจากว่าตอนบนของประเทศไทยนั้นก็ยังคงมีหย่อมอยู่ตรงอ่าวตังเกียบริเวณเวียดนามตอนบนนะเนื่องจากยังมีลมล่างพัดสอบกันเข้าหาหย่อมบริเวณนั้นอยู่ฮะ ก็จะทำให้มีฝนตกได้ก็คือจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคายอะไรแถบๆนี้ครับ ประมาณนี้ ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20% ถึง 30%ของพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่แนวลมสองระดับพัดประสานสัมพันธ์กันฮะที่เลาะซ้ายเห็นไหมครับพี่น้องเลาะทางด้านซ้ายแล้วก็มาปะกันก็คือไปในทิศทางเดียวกันฮะตามแนวลูกศรสีดำและก็สีเหลืองนะพี่น้องมันก็จะอยู่แถวไหน ช่วยกันส่องก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดตรงกลางกลางประเทศภาคกลางด้านบนนะฮะ ก็คือนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะฮะลพบุรีนะฮะก็จะมีฝนได้แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอยู่ติดทางด้านชายแดนของประเทศไทย ชายแดนนะฮะก็คือกาญจนบุรีก็มีฝนได้นะครับในวันนี้สำหรับภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองกระจาย20%ของพื้นที่โดยมีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะฮะในวันนี้ สำหรับภาคใต้วันนี้ฝนน้อยมากนะฮะ มีฝนน้อยมากก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย10%ของพื้นที่เนื่องจากว่าทางด้านล่างนั้นมันโดนดันขึ้นมาด้วยความแห้งเย็นของอากาศฮะอาจจะ หากจะตกก็น่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ตอนบนฮะโดยจะมีฝนเล็กน้อยได้นะฮะในบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองนะฮะจากลมบนวนฝนจากอ่าวไทยเข้าหานะฮะเห็นไหมครับมันเลาะซ้ายมาคลื่นลมในทะเลลดลงแล้วนะครับพี่น้องชาวประมงวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรอากาศก็มีประมาณนี้13 14 15สวัสดีครับ